คุณมาทำไม
คือ พี่เอา
ฉันไม่ใช่น้องสาวของคุณ แล้วฉันก็ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณและครอบครัวนั้นอีก โหพ่อคะ ขนมเนี่ยของโปรดหนูเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูได้กินเนี่ย หนูต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีที่สุดแน่ๆเลย
เนี่ย ขนมเนี่ย เป็นของพี่ชายแก Happy birthday to you อธิษฐานเลยลูก
Happy birthday
ขอบคุณนะครับ
อ่ะซี
ขอบคุณค่ะ
ฉัน รวบจัดฉลองให้แกด้วยเลย
พ่อคะ ปีที่แล้วหนูบอกแล้วไงคะว่าหนูไม่อยากจัดวันเกิดเพราะไม่คิวอ่ะ
ก็มันห่างกันแค่เดือนเดียวจะจัดให้เปลืองทำไมสองรอบสามรอบ
แต่ว่า
ซี ปีนี้ก็จัดพร้อมกันไปก่อนนะ ปีหน้าค่อยจัดคนเดียวแล้วกัน
ปีที่แล้วพ่อกับน้าดาวก็พูดแบบนี้แหละ
ถ้าแกไม่กินแกก็ไม่ต้องกิน แล้วแกอย่าหวังว่าแกจะได้จัดฉลองวันเกิดอีกต่อไป
ซี
อย่าไปสนใจเลยลูกกินเค้กกันดีกว่า
พ่อคะน้าดาวคะ หนูสอบติดมหาลัยแล้วค่ะ
ซี เธอไม่ต้องเรียนต่อมหาลัยแล้วนะ
ทำไมล่ะคะ
ตอนนี้พ่อของเธอตกงาน เพราะฉะนั้น บ้านเราสามารถส่งให้เรียนต่อได้แค่คนเดียว
แต่ว่า หนูสอบติดมหาลัย พี่คิวสอบติดทหาร คนที่ต้องออกไปก็ต้องเป็นพี่คิวสิคะ
ซี เราเป็นผู้หญิงอะจะเรียนเยอะไปทำไม สุดท้าย เราก็ต้องแต่งงานไปอยู่บ้านสามี เธอก็เสียสละให้พี่คิวเธอเถอะนะ
ทำไมหนูต้องเสียสละให้พี่คิวด้วยล่ะคะ ทุกคนรักแต่พี่คิวอ่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย หนูก็ได้กินแค่ของเหลือของพี่คิว ทำไมหนูต้องทิ้งอนาคตของตัวเอง เพราะว่าหนูเป็นลูกผู้หญิงด้วยเหรอคะ
เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แกก็ไม่มีทางได้เรียน
ฉันออกจากบ้านหลังนั้นมา เพราะว่าฉันไม่อยากเจอคนในบ้านหลังนั้น ตอนเนี้ย ชีวิตฉันก็ดีขึ้น ต่อไปเนี้ยเลิกมาหาฉัน แล้วก็เลิกยุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันสักที ไปได้ละ เจน แกเข้ามานั่งก่อนสิ เจน เมื่อกี้ ฉันขอโทษนะ คือเมื่อกี้ฉันก็นึกว่าแกคือ
ไม่เป็นไร อ่ะ นี่ของขวัญวันเกิด
เฮ้ย นี่ขนมที่ฉันชอบนี่ เออ จริงสิ แล้วทำไมแกถึงซื้อขนมนี้มาให้ฉันอ่ะ
ฉันไม่ได้ซื้อหรอก พอดีว่า มีผู้ชายคนนึงฝากมาให้เธอน่ะ เขาบอกว่าถ้าเธอกินขนมนี้แล้วก็เธอจะอารมณ์ดีขึ้นน่ะ
หรือว่า จะเป็นเขา
นาดาวครับ คือ ขนมนี้ผมซื้อให้ซีครับ ผมวานให้นาดาวเอาไปให้ซีหน่อยได้ไหมครับ
อ้าว ทำไมคิวไม่เอาไปให้ซีเองล่ะ
ถ้าซีรู้ว่าผมเป็นคนซื้อซีเขาคงไม่กินนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ พ่อครับ
ว่าไงลูก
ผม ขอไม่เรียนต่อนะครับ ขอโทษครับพ่อ
นี่แกพูดบ้าอะไร ฉันอุตส่าห์ตั้งความหวังไว้ทั้งหมดที่แก แกยังมีหน้ามาบอกว่าจะไม่เรียน แกนี่มันลูกเนรคุณจริงๆ ถ้าแกไม่เรียนแล้วแกจะทำมาหากินอะไร
ทีนี้ ผมก็สามารถส่งให้ซีเรียนได้แล้ว
ขนม และโอกาสที่ฉันได้เรียนจนจบ จนฉันมีงานทำ ทั้งหมดนี้ เป็นเพราะพี่ชายของฉัน
ฉันว่า พี่ชายเธอยังไปได้ไม่ไกลนะ
พี่คิว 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 พี่คิว
กี่ปีแล้วนะ ที่ไม่ได้ยินน้องสาวคนนี้ เรียกพี่ว่าพี่คิว
พี่คิว
พี่อยู่นี่แล้วไง
ไปกินขนมด้วยกันค่ะ
เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามนี้เป็นของคนอื่น จะกินทำไม ไปมายืนบังในร้านไปยืนที่อื่นโน่น ไป
เนี่ย ใครให้แกเข้ามาในร้านเนี่ยฮะรีบไปให้พ้นเลยนะ ไม่ยืนเกะกะวันนี้ไป
คุณ เขาก็ไม่ได้เกะกะอะไรนี่
เนี่ยไม่เกะกะคุณดูสภาพมันสิ เงินก็ไม่มีเหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรก ขอทานพวกเนี้ยนะแค่ผมเห็นมันอะงุนหงิดแล้ว
คุณกลัวเขาไม่มีเงินจ่ายใช่ไหม เฮีย เย็นตาโฟชามครับ เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้เขาเอง
ให้เขาเนี่ยนะ
ทำไม ไม่อยากขายเหรอ
นั่นน่ะสิใช่ว่าเขาจะไม่จ่ายเงินซะหน่อย
อืม นี่ นายเป็นแค่เด็กเสิร์ฟทำตามคำสั่ง ลูกค้าสั่งนายก็เสิร์ฟ
เจ้านายครับขอทานคนนี้ไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปครับ
เย็นตาโฟถุงนี้ ฉันขายให้นายหนึ่งบาท
ขอบคุณครับ
อ๋อ พรุ่งนี้ถ้านายหิว มาเวลานี้ก็ได้นะ
ครับ เจ้านายครับ
นายออกไปได้แล้ว นายไม่เหมาะกับร้านนี้
เจ้านายไล่ผมออกไม่ได้นะครับผมก็ทำเพื่อร้านอ่ะ
นายชอบดูถูกคนอื่น เป็นคนไม่มีน้ำจิตน้ำใจ ฉันไม่ต้องการให้ร้านฉันนี้มีคนแบบนาย ไปได้ละ
เฮียคะเย็นตาโฟหนึ่งบาทพวกเราก็อยากได้เหมือนกันค่ะ
อืมไม่มีครับ
อ้าวเฮีย เมื่อกี้หนูยังเห็นเฮียขายให้ลุงคนนั้นเนี่ยหนึ่งบาทอยู่เลยนะคะ ทำไมถึงขายพวกเราห้าสิบบาทอ่ะ
อ่าไม่มีจริงๆครับ
ไปกันเถอะ เฮียคะตังวางไว้บนโต๊ะนะคะ
อ่าคุณลูกค้าครับ ยังไม่ได้ทอนเงินเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เงินที่เหลืออะเฮียเก็บไว้ซื้อของทำเย็นตาโฟถ้วยละหนึ่งบาทเถอะนะคะ
เก็บเงินด้วยครับ
ของคุณลูกค้าห้าสิบบาทครับ ทอนให้ครับ
ไม่ต้องทอนนะครับ
แต่มันเยอะมากเลยนะครับ
ไม่เยอะหรอกครับ เย็นตาโฟร้านคุณเนี่ย เป็นเย็นตาโฟที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลย เพราะมันมีรสชาติของความมีน้ำใจ
เออคุณลูกค้าคะจะขอโทษนะคะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยเก็บให้นะคะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมวางแก้วไม่ระวังเองแหละ
เออแต่ว่ากางเกงคุณลูกค้าเปียกหมดเลยอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วล่ะนะ
เกิดอะไรขึ้นฉันได้ยินเสียงแก้วแตก
เออคือเมื่อกี้ค่ะ ตอนที่ฉันเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้ามือฉันไปปัดโดน
อ๋อพอดีผมวางแก้วไม่ระวังเองนะครับ ไม่ใช่น้องความผิดน้องเขาครับเออแก้วแตกไปใบหนึ่งครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยค่าเสียหายเดี๋ยวผมชดใช้ให้นะครับ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับยังไงต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยครับ ซีทำอะไรต้องระวังหน่อยนะ ไปเอาอุปกรณ์มาทำความสะอาดก่อน ซี อ่าเดี๋ยวจะไปบอกในห้องครัว ให้ทำอาหารพิเศษเพิ่มให้ห้องนั้นอีกหนึ่งอย่าง
ได้ค่ะ
อืม เมนูที่สั่งได้ครบหมดแล้วนี่ครับ
อ๋อ นี่เป็นเมนูพิเศษจากทางร้าน ทางร้านแถมฟรีให้ค่ะ
โหอาหารเยอะแยะแล้วยังต้องแถม
นี่ค่ะ
เนาะ
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณนะครับ อืม
ครับ
เช็คบิลห้อง วี สี่ ด้วยครับ
อ่าได้ครับได้ครับ ของคุณลูกค้าห้อง วี สี่ ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
สแกนจ่ายนะครับ
ครับ อ่าทางร้านไม่ได้คิดค่าอาหารพิเศษที่แถมให้หนึ่งอย่างครับ
จริงๆไม่ต้องแถมก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เรียบร้อยนะครับ
คุณลูกค้าครับ เครื่องดื่มเย็นๆครับ
ขอบคุณมากนะครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
ครับผม
มาแล้ว
เนี่ยเหรอ แฟนใหม่ของนาย สวัสดีค่ะ ฉันเป็นแฟนเก่าของนัท
พ่อครับ พ่อพาซีมาทำไมเหรอ
สวัสดีค่ะ เอ่อมีของฝากให้คุณลุงค่ะ
เอางี้ กินข้าวกันนะ
ครับพ่อ เออ เออคุณครับ ตอนนี้คุณพ่อนัดเขาให้ผมไปเรียกคุณเนี่ย ผมไม่ได้รู้ว่า นัดเขามีแฟนอยู่แล้วอะ ถ้าผมรู้ก็คงไม่เรียกคุณมาหรอก
มีแฟนแล้วยังไงอ่ะ เขาสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันนี่ อีกอย่าง ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาสองคนเนี่ยจะคบกันนานขนาดไหน
พ่อครับ
นัท แกกับซีไปสั่งอาหารรอในห้องก่อน แกกับซีไม่ได้เจอกันนาน ไปนั่งคุยกันรอในห้องแล้วเดี๋ยวฉันตามไป
แบบนี้มันจะดีเหรอครับพ่อ
เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันก็มีเรื่องจะคุยกับคุณลุงพอดีเลย
งั้นก็ตามมา
เออ คุณลุงคะ คุณลุงดึงหนูออกมาข้างนอกแบบนี้ คุณลุงมีเรื่องอยากจะคุยกับหนูใช่ไหมคะ
ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ฉันอยากให้เธอเลิกกับเจ้านัท
เออ คุณลุงคะ ทำไมเหรอคะ
บ้านซี เขามีธุรกิจที่ใหญ่โต สองสามปีมานี้กิจการของเขาเจริญรุ่งเรืองยิ่งทำยิ่งโตเปลี่ยนรถเป็นว่าเล่น ล่าสุด เขาก็เพิ่งซื้ออาคารพาณิชย์สิบห้องติดกัน แต่เขาสองคนได้คืนดีกัน เจ้านัทอยากทำอะไรซีก็ support เจ้านัทได้ เธอ support อะไรเจ้านัทได้บ้าง เรื่องเงินเธอก็ไม่สามารถช่วยได้ และเรื่องหน้าตาทางสังคมเธอก็ให้เจ้านัทไม่ได้ เพราะเธอมันเป็นแม่ค้าตามตลาดนัดแค่นั้น ไม่สามารถช่วยเจ้านัทได้ ปล่อยเจ้านัทไปเถอะ
ได้ค่ะคุณลุง หนูจะทำตามที่คุณลุงต้องการค่ะ
เออ คุณ ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เขาเป็นแฟนของนัท
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ ไม่ใช่ความผิดของพี่หรอกค่ะ
ฉันว่านะ เธอเนี่ย ไม่เหมาะสมกับนัทเลยสักนิด เธอรีบเลิกกับเขาไปเถอะ
นี่คุณ ทำไมต้องมาซ้ำเติมเขาด้วยอ่ะ
เอ้า ผู้ชายแบบนั้นเนี่ยใครได้เป็นเป็นแฟน ซวยไปทั้งชาติ
ก็เมื่อกี้ผมยังเห็นคุณกับพ่อเขารักกันดีอยู่เลยนี่
นั่นเพราะว่า เขาอะ รักเงินของฉันต่างหาก ถึงว่าแหละฉันไม่เคยเห็นหน้าแม่เขาเลย ที่แท้แม่เขาก็ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ฉันน่ะ อยากมีแฟนนะ ไม่ได้อยากทำโรงทานให้ผู้ยากไร้ เธอเองอ่ะก็อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ ตอนเนี้ย บ้านของนัทเนี่ยมันก็เหมือนหลุมพราง ถ้าเกิดว่าเธอเผลอตกลงไป ถ้าวันหนึ่งเธออยากจะขึ้นมามันก็ยากแล้วนะ อีกอย่างตอนเนี้ยเธอก็ยังวัยรุ่นอยู่เธอจะเลือกคบใครก็ได้ ทำไมจะต้องมาเสียเวลาคบกับนัทด้วย รีบๆเลิกกับเขาไปเถอะ เธออะ หาคนดีกว่านัทได้ตั้งเยอะ
แบบนี้ ฉันยิ่งเลิกกับเขาไม่ได้ละสิ ฉันมีรายได้น้อย เรื่องเงินฉันอาจจะช่วยเขาไม่ค่อยได้ แต่เมื่อไหร่ที่เขาหิว ฉันสามารถทำอาหารให้เขากิน เมื่อไหร่ที่เขาเหนื่อย ฉันเป็นที่พักพิงให้เขาได้ และเมื่อไหร่ที่เขาไม่สบายใจ ฉันพร้อมที่จะปลอบ และอยู่เคียงข้างเขาเสมอ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้ดี ฉันเลิกกับเขาได้ แต่ตอนนี้ มันเป็นช่วงที่ชีวิตของเขาลำบากที่สุด ฉันเลิกกับเขาไม่ได้จริงๆ
ไอ้นัท ชาติที่แล้วเนี่ยแกทำบุญด้วยอะไรฮะ ทำไมแกถึงมีแฟนดีขนาดนี้เนี่ย
เด็กโง่เอ้ย ฉันไม่เคยเจอใครเป็นคนดีเท่าเธอเลย เจ้านัทมันโชคดีจริงๆที่จะได้เธอเป็นคู่ชีวิต
พวกคุณ
ฉันกับคุณลุง ก็แค่ลองใจเธอแค่นั้นเอง
ซีใครให้เธอพูดล่ะ
นี่ ค่ารักษาพยาบาลของแม่นายเนี่ย มีเมื่อไหร่อ่ะค่อยมาคืนฉันละกันนะ
ดาว พี่ขอโทษนะ ที่พี่ทำแบบนี้เพราะพี่ต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อไปรักษาแม่ พี่ไม่อยากให้ดาวต้องมาลำบากร่วมกับพี่ ดาวสามารถหาผู้ชายที่ดีกว่าพี่ได้นะ
ดาวไม่กลัวความลำบากหรอกค่ะ แค่ดาวมีพี่อยู่ข้างๆ ดาวก็มีความสุขมากแล้ว
ขอบคุณนะดาว
ดาวรักพี่นะคะ